อ่าสวัสดี ผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผม Dachakorn ครับก็วันนี้จะมาสอนการเติมโค้ดจากฝา เมาเทน ดิว นะครับก็ ก็ขั้นแรกเดี๋ยวเราเนี่ยครับ อันนี้ผมก๊อป ก๊อปลิงก์มันมาละนะครับ อันนี้สมมติว่าเราก๊อปเข้าไปนะ ก๊อปเข้าไป สมมติเราก๊อปไปอย่างนี้นะ แล้วเราเข้า Google แป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าให้ดูนี่วางเข้าไป Enter ไปนะครับผม เนี่ยก็จะมีอย่างนี้นะแต่นี้ผมเข้าละ นี่เดี๋ยวเราคลิกที่นี่เข้าไปก่อนนะครับ มันแจกกว่าสองล้านไอเทมครับ ก็นี่เบอร์โทรศัพท์ของเราเราใส่เบอร์ไปนะครับ นะครับเบอร์โทรศัพท์รหัสใต้ฝาอ่าเดี๋ยว ผมมีละผมเตรียมมาละมา พิมพ์ช้านิดหน่อยครับวันนี้ไม่ได้เอาคีย์บอร์ดมาพิมพ์ อันนี้ลองก่อนนะว่าได้ไหม อาจจะใช้งานไปละ อ่าว่าแล้ว แป๊บหนึ่งนะอีกรหัสหนึ่ง ยังมีอยู่ แป๊บนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่รู้แล้วก็อาจจะอ่านะครับนี่มันก็เขียนขอบคุณที่ร่วมสนุก นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นโค้ดนะ บาง บางคนรู้แล้วขาลอกไป อ่าที่จริงขาลอกตรงนี้ก็ได้ลืมไปนะ
แล้วเราก็เข้า
เข้าเว็บ Hon นะครับ
อ๋อ
นี่จุด เอ เอ็น จุด เว็บ Hon นี่นะครับใครไม่รู้ก็ เอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึง
เสียงมาจะใส่มาจากไหนเนี่ย
โอ้โห แป๊บนึงนะอ่าถ้าใครไม่รู้เว็บ Hon เดี๋ยวผมก๊อปลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนี่เข้าสู่เว็บไซต์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้อง ย้อนแป๊บนึง นี่มันจะเขียนเติมโค้ดนี่นะ ตรงนี้นะนี่นะเนี่ย กดเข้าไปเติมโค้ด อันนี้ไม่ต้องสนใจมันละ เรา อันนี้บางคนเอาโค้ดที่ไหนมาไม่รู้ แต่นี่ผมได้โค้ดละ นี่
แล้วก็คลิก
คลิกเข้าไป นี่เติมโค้ดนี่ครับ มันจะให้เรา เล่นนะ ระวังนี่วางโค้ดไปนะ ด้ามไป มันก็จะให้ใส่ ไอ ดี กาลีน่าถือถือไม้ให้หน่อย นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ได้แล้วไม่บันทึก
แล้วก็กดแล้วก็
กดวางอีกรอบหนึ่งนะครับ วางไปอีกรอบหนึ่งดูได้อะไร นี่ครับ
สองเดย์
สอง ดี Legacy นี่ก็คือว่าบ้านใครไม่มีคาเฟ่ไทยแล้ว อวตารมันเล่นได้น้อย เอ้ยผู้ผิดฮีโร่มันเล่นได้น้อย มันก็จะให้แจกให้เล่นทั้งหมดสี่ อ่าสองวันนะครับ ก็นะครับก็เป็น
เทคนิค
เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีอะไรก็ถามถามมาได้นะ ก็เดี๋ยวก็จะบอก โอ้อันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้สาระก่อนครับ
เมอร์คิวรีคุณ
อ่าเวอร์คิลี่เขาอัพแพทใหม่มั้ง ครับ
ปาหอกไกลมาก
เวอร์คิลี่เป็นฮีโร่คลาสสิกอีกตัว โอ้มันจะปาหอก มันจะปาหอก สองพันเมตร เท่ากับ เราอยู่ ที่ บ่อบ่ออะแล้วไปถึงที่บ้านเราเลยนะ ปลาแหละปลาไกลมากนะ
ไม่ใช่หรอก
ก็อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย การแข่งขัน อ๋อ อันนี้มันเป็นการแข่งขัน อ่ะก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ ละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวก๊อปเฟซไว้ข้างล่างนะครับผม สวัสดีครับ